วันนี้มาอยู่ถนนทรงวาด ก็จริงๆเด็กๆก็มาเดินเรื่อยๆนะเพราะว่ามีบ้าน ของ อาม่า อยู่ที่7 ชั้น 7 ชั้นก็ใกล้ๆกับเยาวราชแล้วคือตรงว่ามันก็ต่อกับ เยาวราชนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยเดี๋ยวลองดูเพราะว่าเห็นใน เป็นใครๆก็มาเห็นใครก็รีวิวว่าทรงวาดมีที่เที่ยวมีแม่น้ำมีคาเฟ่มีร้าน ของที่ระลึกเล็กน้อยอะไรเงี้ยแล้วต่างชาติก็มาเยอะเลย คนไทยก็มาเยอะเลย ถ้าภาษาวัยรุ่นเรียกอะไรดีเป็นร้านฮิปๆดีไหมไม่รู้ไปสมัยนี้ใช้คำว่านี้แบบไม่รู้เดี๋ยวลองดูนะว่ามีร้านอะไรบ้างเห็นโปสเตอร์นี้นึกถึงตอนเด็กๆฮะ เนี่ยมีอาหารคู่ได้เลยด้วย จำได้ตอนทำกิจกรรมตอนเด็กๆตอนมัธยมอ่ะก็จะทำโปสเตอร์เยอะๆนะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลำเพยสร้างสรรค์นะจะเป็นนิทรรศการของแบบโรงเรียนเลยที่เทพศิรินทร์อ่ะปิดโรงเรียนเลยทุกห้องเด็กนักเรียนทุกคนต้องมาอยู่ในกิจกรรมเนี้ยแล้วก็ปิดสนามบอลเลย นะครับก็จะเอา โปสเตอร์เนี่ย ไปแปะตามที่ต่างๆเนี่ยไปแปะเนี่ยเตรียมโปสเตอร์ไป <laughs> เตรียมกาวไว้ไปแปะแปะอย่างเงี้ย แล้วก็ใครมาหลังก็แปะทับไปเรื่อยๆเราต้องคอยดูว่าใครมาแปะทับเราก็แปะทับเข้าไปอีกอะไร ก็มันหนาไปเรื่อยๆแต่ก็มีคนมาเคลียร์ออกนะครับก็ อันนี้ก็ย้อนยุคนะย้อนยุคทรงวาดทำให้เราเห็นอะไรเก่าๆได้เหมือนกันนี่ก็มีการจัดแสงนะก็สวยดี เดี๋ยวลองเดินดู คือหลายคนเดินผ่านตรงนี้ ในฐานะที่เติบโตมากับร้านอาหารรู้เลย อันนี้ก็เป็นมุมปิดนะตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหารเดิมนะครับนี่เป็นเตา เป็นที่วางเตาเวลาทำอาหารนะครับอันนี้เป็นที่เตรียม อันนี้เป็นเตาอันนี้น่าจะเป็นแก๊สละเพราะว่า มีแถบมาถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเตาถ่านนะครับเวลาทำอาหารกันอะไรกันอันนี้เป็นสองเตานะอันนี้เตานี่น่าจะเป็นเตาผัดนี่น่าเป็นเตาต้ม นะครับแล้วก็มีที่ล้างจาน ก็เดิมน่าจะเป็นร้านอาหารตรงนี้นะครับ ก็ดีนะที่เก็บไว้ น่าจะ ดูจากสภาพและอายุไม่น่าต่ำกว่า30 ปีแล้วตรงนี้นะครับนี่เป็นอิฐ ก็สวยดีนะเก็บเอาไว้โชคดีที่เก็บไว้ ให้คนหลังๆได้ดูกันว่าสมัยก่อนคนที่มาอยู่ตรงนี้เขาค้าขายทำอะไรกันบ้าง มุมนี้ใช่เลย <laughs> ก็ตอนนี้คนก็อยู่ข้างนอกกันมีการประดับ ปรับปรุงตกแต่งกันแต่มุมนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมากก็มุมนี้ใช่เลยนะกลิ่นนี่ใช่เลยกลิ่นที่ชื้น มีต้นไม้อยู่ นะครับต้นไม้เก่าๆแล้วมีบ้านมี ประตู อย่างเงี้ยเรียกประตูแบบประตูพับ ประตูพับนะครับประตูพับก็ มันจะใช้ไอ้ตัว ยึดตัวเนี้ยนะครับบานพับอ่ะแล้วก็พับกันปุ๊บๆแล้วก็ไปเก็บไว้แต่ละฝั่งนะครับหลังๆก็เป็นประตูเหล็กละประตูม้วนละแต่ถ้าเป็นแบบดั้งเดิมต้องเป็นแบบนี้นะครับก็เพราะนั้นสมัยก่อนเนี่ยไม้ค่อนข้างหาง่ายอันนี้ไม้จริงหมดเลยนะ นานละแล้วก็เริ่มมีเหล็กดัดละเริ่มมีเหล็กดัดก็ลายพวกนี้สวยนะฮะลายสมัยก่อน ทำงานเป็นงานฝีมือเลย นะครับก็มุมนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะ น่าสนใจแต่กลิ่นมันชื้นนะกลิ่นตามสมัยโบราณเลย เห็นอิฐตรงนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็น ก่ออิฐเรียกก่ออิฐฉาบปูน แต่ว่ามันน่าจะ กระเทาะไปตามกาลเวลาทำให้นึกถึงตอนนั้นทำร้านที่ถนนพระอาทิตย์นะฮะก็จะมีอย่างนี้แหละที่มันเว้าถึงช่วงข้างบน แล้วเราก็ไปกระเทาะปูนออกให้เห็นอิฐแดงๆเห็นลายๆอย่างเงี้ยสวยดี นะครับอันนี้เป็นร่องรอยแล้วกันขอเรียกว่าร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์นะครับว่าในการที่เราสมัยก่อนเนี่ยเราใช้อิฐมอญนะก้อนเล็กๆเนี่ยถ้าเป็นสมัยหลังเนี่ยก็จะเป็นอิฐมวลเบาละก้อนใหญ่ๆนะ ถ้าสมัยหลังมาอีกก็จะเป็นแผ่นเรียบหรือว่าเป็นเหล็กละนะว่าพัฒนาไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นการก่อสร้าง เรียกว่า ก่ออิฐฉาบปูนในสมัยก่อนก็น่าจะมี มากกว่า50 ปีนะเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นไอตัววัฒนาการการก่อสร้างของบ้านเราแล้วก็ไอตัวหน้าต่างก็เป็นไม้นะไม้เหล็กดัดนี่ใช่เลยอันนี้ใช่เลยถูกระบบหมดเลย นะครับก็ได้เห็นดีที่เก็บเอาไว้ดีที่เก็บเอาไว้น่าจะเยอะแถวนี้น่าจะเก็บกันไว้เยอะนะน่าเก็บไว้เยอะเลย นะครับก็จริงๆมาดูได้นะในเรื่องของเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ของประเทศไทยนะเพราะว่าตัวทรงวาดเองเยาวราชเองเนี่ยก็เป็นที่ต้นๆของประเทศในการที่สมัยก่อนคนจีนนะคนจีนชอบอยู่ตึกแถวคนไทยก็จะชอบอยู่บ้านทรงไทยมีที่มีทางอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของคนจีนที่มาอยู่เมืองไทยในสมัยก่อนก็สร้างเป็นตึกแถวอยู่กันบ้านหนึ่งเนี่ย ถ้าเดาๆเนี่ยอยู่เป็น10 คนนะไม่อยู่น้อยเพราะลูกหลานต้องเยอะๆช่วยกันทำมาหากิน นะครับในสมัยก่อนเดี๋ยวลองไปดูว่าบ้านเป็นยังไงบ้างเนาะครับ เมื่อก่อนเนี่ยพื้นมันจะแบบนี้นะเขาจะทำไอ้ตัวคาน เอาตัวคานมารับไอ้คานปูนมารับก่อนแล้วเอาคานไอ้ตัวไม้นี้มาแล้วก็ไม้เป็นแผ่นๆเนี่ย แล้วก็จะมีร่อง เวลาดูได้บ้างล่างทำอะไรอยู่ นะครับ ก็จะเป็นประมาณเนี้ย เพราะมันยังเป็นงานในสมัยก่อนอยู่ ข้างล่างก็เป็นปูนข้างบนก็เป็นไม้ พื้นเป็นไม้ ร้านนี้น่ารักดีนะฮะให้วาดรูป นี่ไงนะฮะแบบนี้ ครับ นี่ครับบันไดต้องแบบนี้เลย บันไดไม้แบบนี้เลย จะขึ้นมาข้างบนนะขึ้นจากหลังบ้านไปข้างบน ชั้นสองนะเป็นไม้หมดเลย ทำตู้นี้ได้จะเป็นตู้ น้ำสมัยก่อนก็จะขายพวกน้ำอัดลมนะน้ำอัดลมแล้วก็ตรงนี้จะแช่พวกน้ำเก๊กฮวย น้ำขมบ้างอะไรบ้างเนี่ยอันนี้จะมีร้านสมัยก่อนที่ขายพวกของชำนะก็จะมีต้มน้ำเก๊กฮวยมาขายด้วย อันนี้ไม่รู้ขายอะไร ก็เหมือนสมัยก่อน ข้างล่างนี่เป็นใส่ที่ใส่น้ำแข็ง ไม่ค่อยมีแล้ว ตู้นี้ใช้ได้อยู่เหรอ น้ำเก๊กฮวยเหรอ อ๋อชาจีน น้ำบ๊วยก็มาลองชิมน้ำบ๊วยดูนะครับ ก็ทีนี้บ๊วยทำได้หลายอย่างนะถ้าอาหารที่ชอบเนี่ยจะเป็น เกี๊ยวบ๊วยหมูสับเป็นแกงจืดจำได้ว่าอาม่าชอบทำให้กิน นะครับเพราะว่าก็เป็นจริงๆเป็นเด็กแถวๆนี้แหละเยาวราชห้าแยกอะไรเงี้ยแต่บ้านเกิดจริงๆอยู่ห้าแยก แต่ที่เยาวราชเนี่ยก็มีอาม่าอยู่ อันเนี้ยก็เป็นบ้านแบบ มันเหมือนสมัยก่อนจริงๆอ่ะหลังนี้น่าจะร่วมร้อยมั้งนะครับก็เป็นบ้านเก่าแก่เลย ก็ ถ้าให้นึกถึง ทรงวาดนะ จริงๆไม่ค่อยมีความทรงจำ เท่าไหร่แต่นึกถึงแต่เยาวราช ทรงวาดนี่ก็มาผ่านๆเดินบ้างอะไรบ้างนะครับสมัยก่อนน่าจะเป็นแหล่งค้าขาย แล้วก็ตรงเนี้ยข้างหลังเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับเป็นที่ที่คนจีนอ่ะสมัยก่อนรุ่นถ้านับตอนนี้60นะรุ่นอากงอาม่าเนี่ยก็เขาเรียกว่าเสือผืนหมอนใบแล้วกันมาจากเมืองจีน ก็มาขึ้นกันแถวๆนี้นะครับก็จะมีแถวนี้มีวัดไตรมิตรนะที่เป็นศูนย์รวมทางศาสนาให้คนแถวนี้อยู่ นะครับก็มาขึ้นแถวนี้หมดเลย ถนนเจริญกรุงก็เป็นถนนสายแรกของประเทศนะก็อยู่แถวนี้หมดเลยนะครับก็ทำให้ ตรงนี้เป็นชุมชนเรียกว่าชุมชนเก่าแก่แล้วกันที่คนจีน มาอยู่นี่เล่าจากความทรงจำนะเด็กๆก็ชอบมาเดินเยาวราช เดินคีรีรามา ก็จะมีแบบ ของขายอ่ะบนถนนอะไรเงี้ยก็ของมาขายกันของมือสองบ้างของไม่รู้มาจากไหนบ้างอาจจะไปได้อียิปต์อ่ะหยิบจากบ้านคนนึงอันนี้มาบ้างเอามาขายกันอะไรกันก็มาซื้อกันพระอะไรก็วางกันเต็มไปหมดเลยคนน้อยละเพราะว่าก็เอาไปขึ้นแผงขึ้นห้างหมดละนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับต้องขอบคุณคนที่ เห็นคุณค่านะครับของพื้นที่ดีกว่า หนึ่งดีกว่าทุบทิ้งแน่นอนดีกว่าสร้างตึกใหม่แน่นอนยังเห็นคุณค่าของอาคารบ้านเรือนเห็นคุณค่าของ วัฒนธรรมเห็นค่าของประวัติศาสตร์ในการที่ทำให้รำลึกถึง บรรพบุรุษแล้วกันตอนนี้ก็เป็นเจน 4แล้วเจน 4ก็จะไม่ค่อยเห็นภาพเหล่านี้และที่เล่าเหล่านี้ก็เป็นภาพตั้งแต่อากงอาม่าเนาะเราก็ยังได้พอเห็นอยู่ยังทันอากงอาม่าอยู่เพราะอากงอาม่าก็สมัยก่อนจะไปกันเร็วนะ60กว่าก็ไม่อยู่กันแล้วนะครับก็ทำให้มัน ร่องรอยทางนี้มันค่อยๆเลือนหายไปเรื่อยๆนะครับก็คนยุคนี้น่าจะพอเห็นอยู่กำลังดี50 ปลายๆ60 70เนี่ยกำลังเห็นภาพเหล่านี้อยู่เพราะนั้นจะบอกได้ว่าอันนี้ใช่อันนี้มันสมัยก่อนเราเคยจำได้เลยได้ยังพอเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวลองเดินดูถ้าเห็นอะไรเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าไอ้เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราเคยเห็นมาเราเคยประสบมา ตอนนี้เราอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ก็อันเนี้ยเข้าใจว่า เส้นเนี้ยเป็นที่ที่คนจีนสมัยก่อนนะมาขึ้นเรือกัน นะครับก็ทั้งเส้นเลยทรงวาดทรงสวัสดิ์ เยาวราชสัมพันธวงศ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแหล่งนะจริงๆมันมีถนนเล็กๆน้อยๆเยอะแยะเลยเราก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะจริงไม่ค่อยได้สนใจกัน นะครับตอนนี้พอเริ่มมี ทรงวาดก็เริ่มสนใจกันมากขึ้นละ นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนสนใจแต่เยาวราชนะรู้จักแต่ถนนเยาวราช นะครับก็ เส้นเนี้ย ถ้าพูดถึงในองค์กรใหญ่ๆเมืองไทยเนี่ยก็จะนึกถึง CP ฮะ CP เจไต นะครับเจไตก็อยู่แบบตรงนี้มายาวนานเป็น100 ปีแล้วตั้งแต่ปี 2464 นะครับก็มาเริ่มจากการขายเมล็ดพันธุ์ผักเนี่ย แล้วเราพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในองค์กรที่เป็นองค์กรแบบอยู่กับคู่เมืองไทยมานานแล้วก็เป็นองค์กรที่ ที่มีพัฒนาการแบบและเติบโต ใหญ่โตยิ่งใหญ่มากนะครับจริงเศรษฐีไทยหลายคนเนี่ยก็อยู่แถวๆนี้มาก่อนนะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้เปิดบริษัทหรือเปิดองค์กรอะไรตรงนี้บ้างนะครับก็อาจจะ ไปอยู่กันพักอาศัยกันอะไรกันแล้วก็ขยับออกไปในที่อื่นๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวพอคร่าวๆนะเกี่ยวกับ ทรงวาดแล้วก็เยาวราชนะครับ ตอนนี้ถ้าเราเห็นถ้าดูภาพพอเห็นภาพเนี่ย ก็เป็นถนนเล็กๆนะณตรงนี้นะแต่จริงๆมันน่าจะข้างนอกน่าจะมีเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ ก็มีตอนนี้มีคนไทยวัยรุ่นเริ่มมาเที่ยวกันละเริ่มมีคนต่างชาติ มีไม่รู้ว่ากี่ชาติเนี่ยคนจีนคนอินโด เกาหลีอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยก็ถือว่าดีนะเป็นแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นเอเชียนะจริงๆในหลายเมืองนะ ในเอเชียในอาเซียนเนี่ยที่ไม่ใช่จีนนะที่ไม่ใช่จีน ก็จะมีที่แบบนี้เยอะทุกที่เลยเพราะว่าคนจีนในยุคนั้นน่ะเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วเนี่ย ก็จะไปขึ้นเมืองต่างๆเพราะว่าตอนนั้นเราก็อยู่ความยากจนนะที่ประเทศจีนก็ไปขึ้นตามประเทศต่างๆขึ้นไปที่ประเทศไทยบ้าง ขึ้นที่ กัมพูเดียก็มีนะ ที่อินโดนีเซียก็มีอย่างคนที่รู้จักเนี่ยคุณเทอร์มวานเนี่ยเขาบอกเขาเป็น gen 7ละเนี่ยผมนี่ gen 3เองนะเขา gen 7ละอายุ70กว่าแต่ว่ามันขึ้นมาโหมันเป็น100 กว่าปีละ นะครับที่สิงคโปร์แน่นอนมาเลเซียแน่นอน นะครับเวียดนามก็น่าจะมีแล้วก็ ฟิลิปปินส์ก็มีนะครับเพราะนั้นทุกที่เนี่ยจะมีคนจีนจะมีแหล่งเรียกว่าไชน่าทาวน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่ง ชุมชนจีนที่ไม่ได้ถึงกับเป็นตลาดแต่ว่าเป็นแหล่งค้าขายแล้วกันไม่ได้เป็นตลาดแบบ ให้คนแบบมา ขายของเป็นตลาดสดอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นตลาดที่ เป็นออฟฟิศเล็กๆเป็นแหล่งค้าขายเล็กๆของคนจีนในสมัยนั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในที่ที่น่าสนใจแล้วก็น่ามาศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ของคนจีนในประเทศไทย มาอยู่ในอาคารอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นอาคารเก็บของสมัยก่อนเวลาขึ้นเรือ มาเจอเก้าอี้น่าสนใจ รู้ไหมครับเก้าอี้อะไร ถ้าคุณรู้เราเป็นเพื่อนกัน <laughs> ถ้าคุณรู้เราเป็นเพื่อนกันอันนี้คือเก้าอี้ดูหนัง สมัยก่อน ดูหนังก็โรงหนังก็จะเป็นอย่างเงี้ยเก้าอี้เต็มไปหมดเลย หรือไม่ก็เป็นห้องประชุมก็ได้นะในสมัยก่อนห้องประชุมตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยก็มีบ้างแต่หลักๆนี่เป็นเก้าอี้ดูหนัง แล้วก็ร่องรอยไม่แน่ใจว่านั่งกันมากี่พันกี่หมื่นคนแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นติดเบอร์นะแถวที่อะไรที่ในติดตรงเนี้ยนะครับอันนี้เป็นเก้าอี้ดูหนังในสมัยก่อน นะครับก็ เนี่ยเป็นไม้นะ แล้วนี้ก็พื้นก็ แต่ในที่กับพื้นไป นะครับก็ ก็ดีนะจริงๆเอาถ้าเอาของเก่าๆมาแล้วก็ มี QR ให้สแกนก็ได้เดี๋ยวมีบอกหน่อยว่าเป็นอะไรก็ดีเหมือนกันเพราะว่าบางทีชาวต่างชาติมาเยอะเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร หรือบางทีเป็นเรื่องราวของคนไทยของประวัติศาสตร์ไทยก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับก็ นะถ้ามีเรื่องราวนิดนึงก็ดีเหมือนกัน อันนี้อะไรครับเนี่ย
คุกกี้สิงคโปร์ค่ะจะมีทั้งหมด4รสชาตินะคะในตัวนี้จะมีช็อกโกแลตเออร์เกรย์
โอเค
original แล้วก็งาหอมมะลิค่ะ
หวานไหม
ขอโทษค่ะเป็นงาขี้ม่อนค่ะหวานน้อยค่ะลูกค้าหวานน้อยทุกรายการใช่ค่ะ
หวานน้อยหวานน้อย แล้วเป็นสูตรสิงคโปร์คืออะไรอ่ะ
ใช่ค่ะนั่นน่าจะเป็นถั่วค่ะลูกค้าใช่ค่ะหวานน้อย
เป็นถั่วเหรออ๋อ เดี๋ยวจะซื้ออันหนึ่ง
<laughs> ได้เลย
อันนี้ร้านชื่ออะไรฮะ
อลิสคาเฟ่ค่ะ
ขายอะไรเยอะ
จะขายตัวขายดีจะเป็นชิฟฟ่อนค่ะชิฟฟ่อนแล้วก็ตัวโรใช่ค่ะ
ๆก็ อ๋อแล้วเครื่องดื่มอ่ะ
เครื่องดื่มก็ตัวขายดีก็จะเป็นชาไทยเป็นลาเต้ค่ะ
อ๋อแล้วลูกค้าที่มาเนี่ยคนชาติไหนมาเยอะ
หนูว่าคนจีนกับเกาหลีค่ะ
จีนในเกาหลีใช่ไหมทำไมเขาถึงมาเขารู้จักเราได้ไง
ใช่ น่าจะดังในหมู่เพราะบางทีเหมือนยูทูบเบอร์ของเขาหรือแบบว่าพวก TikTok ใครนะคะเหมือนพวกแบบอินฟลูเอนเซอร์ของประเทศเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
บางทีเขาก็จะเปิดรูปให้ดูว่าตรงนี้ถ่ายรูปได้ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะถาม
แล้วเราเปิดมานานยังฮะ
อันนี้เพิ่งเปิดต้นเดือนนะคะ
อ๋อเปิดต้นเดือนอ๋อตึกนี่เก่าเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็
เก่านะ ต้องขอบคุณเจ้าของนะเจ้าของมาตรงนี้ทำให้
<laughs> อ๋อค่ะ ค่ะน้องก็ขึ้นไปว่าอยู่ค่ะน้องร้านคริสมิล
อ๋อเหรอทำให้ได้เอาตึกเก่าๆมาใช้นะเอามาใช้ประโยชน์แล้วให้คนได้เห็นประโยชน์นะ
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ค่ะ
โอเคขอบคุณมาก คนไทยมาเยอะไหม
ค่ะ คนไทยหนูว่าช่วงวันหยุดนะคะตะเลิกถึงจะมาเยอะค่ะถ้าอย่างวัน
เสาร์อาทิตย์
ใช่ใช่ค่ะ
เสาร์อาทิตย์วันหยุดหลายๆวัน
ใช่ใช่ค่ะถ้าอย่างวันนี้หนูก็ว่ายัง
อ๋อ วันนี้น่าจะคนต่างชาติเยอะใช่ไหม
20% ค่ะ ใช่
แล้วมาช่วงเวลาไหนเยอะ
เย็นๆเลยค่ะบ่ายๆเย็นๆเช้าๆนี่จะเงียบเลยค่ะ
อย่างประมาณนี้3 4 5 โมงเย็น
ใช่ใช่ค่ะ
ปิดกี่โมงฮะ
หมายถึงร้านใช่ไหมคะร้านปิด6 โมงค่ะ
แล้วคนเดินถึงกี่โมง
หนูว่าก็ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งก็ยังมีนะคะเพราะว่ามันจะมีร้านเหล้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกไปคนก็จะ
อ๋อมีร้านมานั่งดื่มด้วยอะไรด้วยใช่ไหมมา hang out ได้ด้วยแล้วถนนข้างนอกเขาเดินกันไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ถนนข้างนอกเหรอคะหนูเห็นก็เดินบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเดินถ่ายรูปข้างในมากกว่าใช่ค่ะข้างๆก็จะมีผนังมี
ไม่เท่าไหร่ ในนี้มากกว่า อ๋อ
ลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาถ่ายรูป
โอเคโอเคอ่ะขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอันนี้อ่ะ ใช้เวลาที่นี่นะครับ ทรงวาดเนี่ยภูเขาเล็กเนี่ยไม่รู้ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะแต่ว่าข้างนอกเนี่ยถนนทรงวาด แค่นี้เองระยะทางน่าจะสัก ไม่กี่สิบเมตรอะสักไม่ถึง100 เมตรอะ ก็50-60 เมตรน่ะเกือบ2 ชั่วโมง เพราะว่ามันมีร้านรวงเยอะแยะเลยก็เป็นถือว่าเป็นที่ที่น่ารักที่หนึ่งนะครับเป็นสัญลักษณ์ของถนนทรงวาดนะครับก็ขอบคุณสำหรับคนที่ พัฒนาตรงนี้ขึ้นมา ไม่รู้เห็นจากตรงไหนไม่รู้ยังไม่เห็นประวัตินะแต่ว่า ก็เห็นว่าเขามีการนำบ้านเรือนเก่าๆเนาะอนุรักษ์เอาไว้ เป็น100 ปีนะเพราะว่าถนนทรงวาดเนี่ยก็เป็นถนนที่ตัดใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนสำเพ็งอยู่ข้างหลังเนี่ยเกิดไฟไหม้ในสมัยรัชกาลที่5นะครับประมาณปี 2430 ก็ร้อยกว่าปีแล้วล่ะ 130 ปีแล้วนะก็สร้างถนนขึ้นมา ทรงวาดมีความยาวดูในประวัตินะประมาณ 1,100 กว่าเมตรประมาณกิโลหนึ่งสั้นๆก็มีทรงวาด ทรงสวัสดิ์ทรงเสริมนะถ้าจะไม่ผิดมีสามอันที่อยู่ในละแวกนี้เพราะว่าสำเพ็งแออัดแล้วนะครับเมื่อก่อนเส้นนี้ก็เป็นเส้นที่ มีร้านค้าเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเยอะนะครับก็ได้พูดไปแล้วว่าเราก็มีบริษัทที่ ตั้งขึ้นมาในเรื่องการเกษตรก็คือเจไตนะก็คือ CP ในปัจจุบัน นะครับตอนนี้เย็นละประมาณ 4 โมงกว่าแล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยว มาเยอะแยะเลยวันนี้วันจันทร์นะฮะก็ถือว่าดีเลย แล้วก็ที่เนี่ย ชอบอย่างหนึ่งคือร้านค้าทุกร้านในเนี้ยทุกคนเนี่ยที่เข้ามาประมาณ 7-8 ร้านแล้ว ก็ทุกคนเวลคัมหมดเลยไม่มีใครแบบ ไปพูดคุยไปแล้วก็พูดคุยด้วยดีไม่มีใครปฏิเสธลูกค้าเลยแล้วขอถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็ทุกคนแบบเต็มที่เลยค่ะได้ค่ะได้ค่ะนี่ก็ถือเป็นความน่ารักอันหนึ่งนะครับก็ทรงวาดก็เป็นถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งสำหรับคนต่างชาตินะก็ถามว่าคนชาติไหนมาเที่ยวเยอะเขาบอกคนจีนคนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เจอหลายชาตินะอินโดก็มีนะครับเพราะฉะนั้น เวลามียูทูบเบอร์มามีคนที่มารีวิวในที่ท่องเที่ยวแบบนี้มันก็เป็นที่เที่ยวใหม่ๆนะครับเพราะว่ากรุงเทพเนี่ย ที่เที่ยวเดิมๆมันเริ่มน่าจะเริ่มมากันบ่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นเมืองถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยทำยังไงให้คนมาได้ซ้ำๆกรุงเทพมาได้ซ้ำๆแต่มีที่เที่ยวใหม่ๆนะครับแล้วก็ที่เที่ยวนั้นนะสำคัญก็เป็นที่เที่ยวทางด้านวัฒนธรรมนะเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นการดูแลต้อนรับแบบไทยเรา ซึ่ง บอกได้เลยนะที่อื่นหายากนะการต้อนรับดูแลแบบนี้คนไทยทำได้ดีเลยทำมาจากข้างใน รักษาเรื่องนี้ไว้นะครับรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้เพราะบางทีการที่เราไป แบบไปคิดว่าจะเอาแต่ได้จากคนต่างชาติเนี่ยไปทำราคาสูงไปหลอกเขาอะไรพวกนี้มันไม่ดีนะครับเขาถึงกันหมดนะเขาคุยกันนะเพราะว่ามันมีออนไลน์เยอะแยะเลยมี TikTok มันมี YouTube ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณนะครับทรงวาดที่ทำให้วันนี้เป็นวันดีๆวันหนึ่งที่ได้มานั่ง เที่ยวนั่ง กินขนมนั่งกินเครื่องดื่มมาอร่อยๆแล้วก็มีขนมกลับบ้านด้วย ครับก็เป็นวันดีๆวันหนึ่งเดี๋ยวคราวหน้าพาไปเที่ยวที่อื่นอีกนะครับเป็นเที่ยวที่เที่ยวแห่งความทรงจำแล้วกัน นะครับเดี๋ยวเจอกัน